สวัสดีครับ คุณแจ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณแจ๊คครับปัจจุบันนี้ทำอาชีพอะไรฮะ
ขอค้าขายครับ
ค้าขาย
อ่า
หลังจากได้รับประทานอัมรันต์ตรีผลาไปแล้วก่อนทานอัมรันต์ตรีผลาอาการปัญหาสุขภาพเป็นไงครับ
ก็มีเท้าชามือชานะครับ
อ่า
แล้วก็มีหลายอย่างฮะมีเวียนศีรษะมึน เพราะว่าขายของทั้งวันน่ะ
เป็นมานานไหมครับ
ก็ประมาณเริ่มเป็นมาประมาณก็เกือบครึ่งเดือนนะฮะเท้าชามือชาเนี่ย
อ่า พอเป็นแล้วเป็นยังไงฮะมีอาการตกใจไหมหรือว่า
ตกใจครับตกใจ
คิดว่าจะรักษายังไงครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเลยไม่รู้ยังปรึกษาว่าจะไปปรึกษาหมอดู
อ๋อยัง อ๋อปรึกษาหมอดูทีนี้ปัญหาเรื่องช้ามือชาเท้าชาแล้วมีปัญหาอะไรครับปัญหาอะไรครับ
อ่าครับ อ๋อมีเป็นที่แผลเนี่ยที่นี่ฮะมีแผลอยู่ที่มือเนี่ย
ครับ
ก็ตอนแรกเป็นนิดเดียวก็มันลามขึ้นเรื่อยๆก็ตกใจเอ๊ะจะเป็นเบาหวานตอนเนี้ย
อ๋อมันวงใหญ่ขึ้น
ครับใหญ่ขึ้น
อันนี้คือหลังจากที่ได้กินกันไปแล้วแล้วมันเริ่มหายใช่ไหมครับ
อันนี้ยุบลงยุบลงแห้งแล้วแห้งแห้ง
อ่า
กินมาก็ประมาณสามเม็ดเอง
อ๋อ
เป็นสามแคปซูลอ่ะ
ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยนะครับก็มาเจอใครฮะเจอ
อ๋อ
ผู้แนะนำ
ชื่อคุณนัทนะเขามานั่งกินน้ำเมืองนนท์ครับครับ
ณเมืองนนท์นี่นะฮะกำลังถ่ายทำนี่นะมาแนะนำเรื่องตรงนี้ตอนแรกก็เป็นไงฮะไม่เชื่อ
ก็รู้นานแล้วว่าเขาขายอยู่
แต่ว่ายังเฉยๆ
แต่ไม่ตัวเองไม่เป็นอะไรไงก็เลยไม่กล้าก็เลยเฉยๆ
ก็วันนั้นมานั่งกินข้าวก็เลยคุยกัน่
ใช ใช่ก็เลยวันนั้นก็เลยเอ๊ะเราอยากจะลองสักอย่างนะเพราะว่าเราเป็นแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
อยากจะลองดูซิว่ายาเขาเป็นยังไงเนี่ยว่าไอ้ตีผลาเนี่ยคุยนะคุยหนาเป็นยังไง
อ่าอ่า
ก็ลองซื้อเขาก็ลองกินเม็ดแรกก็
อ่า
รุ่งเช้ามา
ซื้อวันที่9
ใช่วันที่เก้าใช่ใช่
กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นเป็นไงฮะกินเป็นไง
กินไปเม็ดหนึ่ง
ก่อนนอน
ก่อนนอนเช้าตื่นมาเอ๊ะก็ดูก่อนที่แขนน่ะยังไงต้องดูก่อนแล้วเอ้ามันยุบมันแห้งนี่
อ๋อ อ๋อแค่คืนเดียวเนี่ยนะ
คืนเดียวนะ
หลังจากนั้นเป็นไงฮะกินติดต่อมา
ก็กินมาอีก
สามคืน
อีกสอง 3 วัน3
3 วัน
วัน
วันละเม็ดใช่ไหมก่อนนอนใช่ไหมเป็นยังไงฮะหลังจากกินมา3
วันละเม็ดก่อนนอน
เม็ด
ดีขึ้นครับดีขึ้นใช่ใช่
3 แคปซูล อาการที่บอกว่ามือชาเท้าชาเป็นไงฮะ
ก็ทุเลาลงเลยฮะ ขาชักเนี่ย
อ๋อไหนนะ
ปกติเท้าเนี่ยจะขยับจะอะไรเจ็บ
ขยับไม่ได้เลยนะเท้า
มันจะเจ็บนะนิ้วเท้าเนี่ยเจ็บี
ม อะไรฮะมีช้ำ
ครับ มันเป็นแบบเหมือนกับมันเป็นมันอักเสบอ่ะคล้ายๆอักเสบตอนนี้ดีขึ้นเลยฮะ
ตอนนี้คือไม่ชาแล้ว
นิดหน่อยเป็นนิดหน่อยแต่ก็ยังใช่
นิดหน่อยนี่ 3 วันนะฮะ
ใช่ใช่
พิสูจน์แล้วว่านะครับอัมรันต์ตรีผลาเนี่ยนะครับที่กินรับประทานเข้าไปเนี่ยเป็นไงฮะไหนบอกเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดีหรือมันช่วยเราได้ยังไง
โอ้ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกนะแต่พอกินเข้าไปเอ๊ะมันก็จริงๆอ่ะมันดีจริงๆอ่ะมันเป็นมันเรารู้สึกได้แล้วเราก็เห็นเป็นกับตัวเลยโดนกับตัวเนี่ย ก็เลยบอกพวกกันมาเอ้ยเนี่ยถ้าใครเป็นอะไรมีอะไรบอกนะนี่ผมกินยาตัวนี้ดีมากเลยเนี่ยผมกินมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำผมยังให้เขาดูที่แผลที่อะไรเลยเนี่ยผมแนะนำให้เขาดู บอกเนี่ยผมเป็นก่อนเนี่ยโอ้โหมาหลายวันก่อนผมเป็นแผลมันบวมขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้มันแห้งเลยกินไปแค่3 เม็ดเองอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงไม่โกหก
ไม่มีการมาสร้างภาพไม่นั่นเลย
ไม่เตรียมอะ ไม่เตรียมมาผมเตรียมไม่เป็น
ถ้าสนใจเนี่ยมาสอบถามได้หรือจะมากินข้าวมันไก่เนี่ยแนะนำอยู่ตรงไหนฮะอยู่ที่ไหนฮะร้านเนี่ย
ใช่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  ผมอยู่ไอ้ ในซอยวัดกู้ฮะสามแยกอมรไพศาลเนี่ยเข้ามา
อมรไพศาล
ครับถ้าถามมันร้านข้าวมันไก่แจ็คเนี่ยรู้จักกันหมด
มีเซเว่นอยู่ข้างๆเลยว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
คืออร่อยที่สุดในปากเกร็ดการันตี
อ่า <laughs> ในเอาแค่ในเขตนี้พอ
นะครับ เอาฝากแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าถ้าว่าโอเคให้รับประทานอัมรันต์นิดนึงฮะอัมรันต์ที่ปลา
ครับ ครับผมเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะ ผมแนะนำว่าอัมรันต์นี่ดีจริงๆเพราะผมลองมาได้แค่3 วันเองผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยแล้วก็อาการวิงเวียนผมก็เริ่ม น้อยลงหายน้อยหายไปคือว่าดีขึ้นกว่าเก่าอะ ทำงานก็นานขึ้นเหนื่อยน้อยลง
ครับ
ครับผม
โอเคครับก็ฝากไว้นะฮะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเรามาสัมภาษณ์กันใหม่นะครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับแจ็คข้าวมันไก่นะฝากพวกเราดูด้วยครับว่าใครที่อยู่แถวปากเกร็ดมากินข้าวมันไก่แจ็ค
ครับ ครับผม ครับ ครับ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  ครับมาเลยฮะเชิญเลยฮะ
ข้าวมันไก่อร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาท่านไปก่อนนะครับ
ครับเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงถึง 24 นะฮะ
24 โมงเลยนะขายกันเต็มที่ว่าอย่างนั้นนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวฝากท่านไว้ก่อนนะฝากอำลาท่านไว้ก่อนแล้วก็ท่านสนใจรับประทานข้าวมันไก่ก็เรียนเชิญ
24 นาฬิกา ครับผม ครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ